หน่วยการเรียนรู้อาเซียนสามัคคี สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกันกับคุณครูก้านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้อาเซียนสามัคคี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประเทศในสมาคมอาเซียนกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง และมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อาเซียนเป็นการรวมตัวกันของทั้ง สิบ ประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งอาเซียนได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยอาเซียนมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจ ความมั่นคง สังคมและวัฒนธรรมบนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และก็เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับประเทศไทยกันเลยค่ะ ประเทศไทยมีสินค้าส่งออกได้แก่คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบหุ่นยนต์แผงวงจรไฟฟ้าต่างๆ ประเทศฟิลิปปินส์มีปัญหาด้านความยากจน แต่มีสินค้านำเข้าอันได้แก่ก๊าซธรรมชาติ น้ำมันเหล็กและส่วนประกอบยนต์ค่ะ ประเทศมาเลเซียเป็นประเทศที่พึ่งพาเหมืองแร่และส่งออกสินค้าทางการเกษตร เช่น น้ำมันปาล์มและยางพารานั่นเองค่ะ ต่อไปประเทศกัมพูชา มีนโยบายมุ่งพัฒนาทางเกษตร การท่องเที่ยว และมีการส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติค่ะ มาต่อกันที่ประเทศเวียดนาม สินค้าส่งออกจะเป็นประเภทสิ่งทอ เสื้อผ้าสำเร็จรูป และยังเป็นประเทศที่ดึงดูดนักลงทุนมากมายค่ะ ประเทศบรูไนดารุสซาลาม เป็นประเทศที่ตลาดเปิดแบบเสรีภายใต้การดูแลของรัฐ รายได้หลักจากประเทศนี้ก็คือน้ำมันเลยค่ะ ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีแหล่งทรัพยากรอันมากมาย เช่นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ทองแดง และแร่เหล็กเป็นต้นค่ะนักเรียน ประเทศลาวเติบโตจากประเทศคู่ค้าสำคัญอย่างจีน ไทย เวียดนาม โดยภาคผลิตการเกษตรและป่าไม้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จจากการเปิดเสรีทางการค้าเป็นอย่างมาก และมีรายได้เข้าประเทศเป็นมหาศาลเลยค่ะ และประเทศสุดท้ายคือประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองค่ะ เป็นประเทศที่จะมีเกษตรกร เช่นการปลูกข้าวเจ้าเป็นต้นค่ะนักเรียน ตาสัญลักษณ์อาเซียน ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองข้างในวงกลมสีแดง อันนั้นคือต้นข้าวที่มัดรวมกัน สิบ ต้น อันสื่อถึง สิบ ประเทศในอาเซียน ที่รวมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมหรือการเมือง ความหมายตาสัญลักษณ์อาเซียน สีแดงคือความกล้าหาญ สีขาวคือความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินคือสันติภาพและความมั่นคง และสีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรืองค่ะ อันมาเป็นธงของอาเซียนนั่นเองค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ ตาสัญลักษณ์และธงของอาเซียนเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงพากันทำนำความสุข วันนี้เราจะมาทำธงอาเซียนกันนะคะ งั้นเรามาฝึกทำกันเลยค่ะ ให้หนูๆวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ จากนั้นให้วาดวงกลมหนึ่งวงลงตรงกลางสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ จากนั้นให้วาดวงกลมวงเล็กในวงกลมใหญ่เมื่อกี้อีกหนึ่งวงค่ะนักเรียน คุณผู้ปกครองจะช่วยหนูๆก็ได้นะคะ จากนั้นให้วาดเส้นตรงลงกลางวงกลมอีกหนึ่งเส้นค่ะ จากนั้นให้วาดเส้นตรงแนวนอนข้างบนเส้นตรงแนวตั้ง และข้างล่างเส้นตรงแนวตั้งเลยค่ะนักเรียน ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ปกครองช่วยหนูๆลากเส้นด้วยค่ะ วาดเส้นโค้งสองเส้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ทำเช่นเดียวกันอีกสี่เส้นเลยค่ะ ให้ครบห้าเส้นค่ะนักเรียน เมื่อครบอีกฝั่งแล้วเราก็ทำอีกฝั่งให้เท่ากันเลยค่ะนักเรียน ให้ทำเหมือนเมื่อกี้เลย คุณผู้ปกครองช่วยดูหนูๆด้วยนะคะ มาถึงขั้นตอนการลงสีแล้วค่ะ ขั้นตอนการลงสีนี้ ให้ลงสีเหลืองลงที่รวงข้าวข้างในเลยค่ะ สิบเส้นที่เราวาดกันเมื่อกี้ จากนั้นให้ระบายสีแดงลงวงกลมด้านในเลยค่ะ เอาให้ทั่วๆเลยนะคะนักเรียน สีพื้นธงอาเซียนเป็นสีน้ำเงิน ระบายให้ทั่วสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะนักเรียน เมื่อเสร็จแล้วให้คุณผู้ปกครองช่วยหนูๆเขียนคำว่าอาเซียนด้านในธงด้วยนะคะ ข้างล่างรวงข้าวทั้งสิบต้นเลย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมนำธงมาอวด Krukao กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะเด็กๆ